สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว COMPGAMER TV ทุกๆคนนะคะ มาพบกับข่าวสั้นทันเกมในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง เราไปชมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ กับข่าวของเกมน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย True Digital Plus ซึ่งเกมนี้เนี่ยอีกไม่กี่เดือนเขาจะเปิด Closed Beta ให้กับเพื่อนๆได้มาทดสอบกันแล้ว นั่นก็คือเกม LOE Online นั่นเองนะคะ เขาบอกว่ายิ่งใกล้จะเปิดเมื่อไหร่นะคะ ข้อมูลเกมอะไรต่างๆเนี่ยทางทีมงานก็ยิ่งปล่อยออกมาให้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โดยเกมนี้เขาบอกว่าเป็นเกม Open World Action MMORPG ด้วยนะคะ โดย Open World เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องลงดันก็มันได้ ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถไปทางไหนของแผนที่ก็ได้อย่างอิสระ แล้วก็ยังมีคอมโบนะคะ เป็นระบบคอมโบสุดมันที่ผู้เล่นเนี่ยไม่ว่าคนไหนเล่นแล้วก็จะต้องติดใจอย่างแน่นอน ใครที่ชอบเกมแนว Open World แบบนี้ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะคะ มาถึงที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะคะสำหรับข่าวนี้เนี่ยเขาไปมันกันอยู่ที่ Neolution ณตอนนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับเกม EA SPORTS FIFA Online 3 นะคะจากทางด้านค่าย Garena Thailand นั่นเอง เขาบอกว่าได้เปิดให้เกมเมอร์และก็คอบอลทั้งหลายเนี่ยได้เล่นก่อนใครกันแล้วนะคะกับช่วง Pre-Season Tour โดยจะเริ่มนะคะตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ 15 มิถุนายนที่ร้าน Neolution สาขาเกษตรชั้น 2 นะคะแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 22 มิถุนายนจัดที่ร้านชูตเตอร์คลอง 6 นะคะแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยวันที่ 29 มิถุนายนที่ร้าน Neolution ลาซานและครั้งที่ 4 ครั้งสุดท้ายวันที่ 6 กรกฎาคมที่ร้านชูตเตอร์แถวจันทร์เกษมนะคะใครสะดวกวันไหนใกล้ที่ไหนก็ไปกันได้เลยขอบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันมากๆนะคะแล้วก็ใครที่เป็นคอบอลเนี่ยรับรองว่าจะได้สัมผัสกับความสมจริงที่อยู่ในเกม FIFA Online 3 อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าระบบการเล่นเกมต่างๆนะคะเหมือนจริงมากๆ แล้วก็ที่เกาหลีตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแรงอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเกมกีฬาเกมนี้ EA SPORTS FIFA Online 3 นะคะแล้วก็รับรองว่าการมาเปิดครั้งนี้ของทาง Garena Thailand เนี่ยจะต้องไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอน มาถึงที่ข่าวต่อไปสำหรับการอัปเดตของเกมนี้กันเลยค่ะสุดยอดเกมบนเว็บจากการ์ตูนอนิเมะต่างๆนะคะที่มาอ้างอิงแล้วก็เกิดกลายมาเป็นเกม Bubble Ninja นั่นเองของทางด้านค่าย Olala Online นะคะตอนนี้เขาก็เตรียมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ต้อนรับสาวกชาวอนิเมะด้วยนะคะในชื่อว่าปิดผนึกซากอสูรนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีการอัปเดตระบบจิตวิญญาณเพิ่มจิตวิญญาณสีแดงขึ้นมาด้วยนะคะเพิ่มความมันให้กับเกมมากยิ่งขึ้นโดยจะอัปเดตในวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะอยากไปมันกันได้ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะที่ www.bbn.in.th ค่ะ ข่าวต่อมานะคะ เมื่อวานนี้เปิด Alpha Test อย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกม 9 หยินนะคะ จากทางด้านค่าย Cubinet นะคะ ได้เปิด Alpha Test ไป ก็ได้รับเสียงตอบรับแล้วก็ได้รับกระแสอย่างดีมากๆจากชาวเกมเมอร์นะคะ เข้าไปร่วมทดสอบกันอย่างมากมาย โดยในเกมนี้เนี่ย นอกจากจะมีตัวละครให้เลือกถึง 8 สำนักแล้วยังมี quest ต่างๆ เพียบเลยนะคะ ให้เล่นอย่างจุใจแล้วก็ อย่าง quest สอดแนมหรือว่า quest ซุบซิบนี่ก็เป็น quest ยอดนิยมเลยทีเดียว ใครที่อยากสัมผัสชีวิตแบบชาวยุทธไปกับเกม 9 หยิน แล้วก็เขาก็ยังเปิดให้ทดสอบไปจนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ใครที่อยากจะสนุกแบบกำลังภายในแบบนี้ก็ต้องอย่าพลาดเลยสำหรับเกมใหม่ น้องใหม่ของทางด้าน QBNet นะคะ เกม 9 หยินออนไลน์นั่นเองค่ะ เรามาส่งท้ายกันด้วยข่าวนี้กันดีกว่านะคะ เป็นข่าวดีๆสำหรับน้องๆตามโรงเรียนต่างๆนะคะ เพราะว่าได้เวลาที่น้องๆตามโรงเรียนจะได้เฮกันแล้วนะคะ กับกิจกรรมใหม่ของทางด้าน Ini3 เขากำลังจะจัดงาน Ini3 School Tour มหาสนุกบุกโรงเรียน ไปตามโรงเรียนต่างๆนะคะ ที่ทางทีมงานได้เตรียมมาไว้ แล้วก็ยังมีการจัดทั้งกิจกรรมขนไอเทมพิเศษพิเศษไปแจกกับน้องๆเพียบเลยทีเดียวนะคะ กับ 4 เกมดังไม่ว่าจะเป็น Booms T Kingdom Puzzle Quest นะคะ Grand Age แล้วก็ปังย่าด้วยนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อยู่โรงเรียนไหนก็เตรียมติดตามได้เลยว่าเขากำลังจะไปบุกโรงเรียนไหนวันไหนนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ รับรองว่าความสนุกครั้งนี้เนี่ยพี่ๆ Ini3 เนี่ยเตรียมไปเพียบแน่นอนจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวอัปเดตในวันนี้นะคะ มีอย่างจุใจให้กับเพื่อนๆแน่นอนและพรุ่งนี้นะคะ จะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกบ้าง อย่าลืมมาชมข่าวสั้นทันเกมกับพวกเราได้อีกครั้งใน COMPGAMER TV ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ